ราศีเมถุน การงานดีมีลาภผล การเงินดี มีเหลือมีเก็บ ความรักดีเสริมดวงด้านโชคลาภ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ 10 ถึง 16 กรกฎาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีเมถุน ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีเมถุนครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่าเมถุน การเงินดีมีโชคลาภ และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักและดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวช่วงวาสนาช่วงนี้ ถือว่าปกติดีนะครับ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนจะพิเศษนิดนึงเรียกว่า วาสนามาเกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงครับ การเงินการหารายได้ช่วงนี้ยังคงดีนะครับ ยังคงสัมพันธ์ที่ดี มุ่งมั่นตั้งใจในการทำมาหาเงินได้นะครับและดาวพระพุธเป็นดาวจุลพันธุด้วยก็แปลว่า สามารถมีเกณฑ์ที่เข้ากันกับญาติผู้ใหญ่ได้หรือว่าญาติพี่น้องเครือข่ายสัมพันธ์ที่ดีครับมีโอกาสพูดคุยกันแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการทำมาหาเงินได้ด้วยนะครับ คุณลอง ใส่ใจเรื่องของครอบครัวให้ดีครับมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนด้านการเงินนะครับ หรือว่าใครทำมาค้าขายกับครอบครัวกับคู่ครองของรักก็ส่งเสริมการทำมาหารายได้นะครับ แต่ทั้งนี้ครับดาวพระอังคารนะครับ ดาวจุลอริในช่วง สัปดาห์นี้เนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนสาชะนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ พยายาม ใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันในการสื่อสารกันนะครับ มีโอกาสผิดพลาดได้เรื่องของ ทางบ้านรวมถึงการทำงานด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ อ่านให้รอบคอบนะครับ แล้วก็ พยายามสื่อสารกันให้ดีใช้ เรื่องของปิยวาจากันนะครับ ก็จะสานสัมพันธ์ที่ดีกันได้นะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการงานยังคงครองตำแหน่งราชาโชคครับ คือการงาน โดยรวมเนี่ยงานเดิมที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยมีความมั่นคง มีความก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าผลจากการทำงานนะครับ ก็ดาวพระอังคารก็มักจะมาจากการสื่อสารการเดินทางระยะใกล้หรือว่าการติดต่อประสานงานกับคนหมู่มากครับ ย่อมจะทำให้คุณมีผลงานแล้วก็มีรายได้พิเศษนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยมันดาวพระอังคารก็อย่างที่เรียนไว้ขั้นต้นเป็นดาวจุลอริด้วยนะครับ ถ้า เป็นการทำงานบริษัทองค์กรนะครับ ก็ พยายามสื่อสารกันให้ดีนะครับตรวจตาให้ดีเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของความถูกต้องนะครับ ระวังเรื่องของตัวเลขด้วยนะเป็นการเงินแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ แต่ทั้งนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะในการทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยยังมีเพื่อนร่วมงานนะครับ ยังเป็นมิตรแท้อยู่นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังครองตำแหน่งราชาโชคและเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยเพื่อนร่วมงานสนับสนุนคุณดีนะครับช่วยเหลืองานคุณดีพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับ ก็จะผ่านพ้นไปได้เป็นปกติสุขนะครับท่านไหนที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ เพราะว่าการงานของคุณดี การงานของคุณมีลาภผลอยู่แล้ว แต่ก็พึงระมัดระวังเรื่องของ การสื่อสัญญาณการสื่อสารนะครับกับลูกค้านะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ อาจจะผิดพลาดหรือไม่เข้าใจกันได้ ก็พยายามรักษาฐานลูกค้าเดิม แล้วก็ เอาใจแล้วก็ตรวจตาให้ดีเรื่องของการ เสนอนะเสนอขายให้กับลูกค้าโดยรวมนะครับ อาจจะ ต้องเพิ่มความพิเศษนิดหนึ่งอาจจะจัดโปรโมชั่นก็ได้นะครับช่วงนี้ครับจะได้ส่งเสริมการขายนะครับ งานใหม่นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้ยัง ถือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเรียกว่าเป็นปฐมเกณฑ์นะครับยังมีเครดิตยังมีความ เมตตามหานิยมนะครับมีคนนิยมชมชอบเรื่องของธุรกิจใหม่งานใหม่ ก็เริ่มเลยนะครับท่านใดต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ก็เพิ่มได้ ทำแล้วราบรื่นทำแล้วมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนการเงิน สัปดาห์นี้ย้ายราศีอยู่ 3 ครั้งครับแบ่งเป็น 4 ช่วงเวลานะครับ วันที่ 10 กรกฎาคมครับช่วงนี้โดยรวมก็ถือว่าปกติดีนะครับ การเงินการหาได้สัมพันธ์กับการทำงานนะครับ 11 12 นะครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนลาภะเรือนลาภผลนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์มหาจักรอุจจาวิราช เรื่องของ ในรอบ 1 เดือนจะมีเพียงแค่ช่วง 2 วันนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับที่ดวงการเงินจะดีและโดดเด่นเป็นพิเศษขนาดนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดกิจการร้านค้านะทำให้เต็มที่นะครับท่านใดที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ก็เป็นวันเวลาที่ดีนะครับในการนัดเสนอนะครับขายสินค้าบริการเสนอผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆให้กับลูกค้านะครับมีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือและก็ซื้อของคุณนะครับเจรจาค้าคล่องมากนะครับ 13-14 นะครับสถิตอยู่ที่เรือนวินาศแต่เป็นมหาอุดก็มีความหมายที่ในทางที่ดีนะครับช่วงนี้ก็ สามารถทำมาหาเงินได้แต่จะโดดเด่นในกลุ่มของที่เป็นงานในการช่วยเหลือปัญหาแก้ไขปัญหากับคนนะครับกลุ่มงานที่ งานกลุ่มงานช่างงานซ่อมสร้างพวกนี้จะสร้างรายได้เป็นพิเศษให้กับคุณนะครับ 15-17 นะครับดาวพระจันทร์มากลุ่มลัคนาช่วงนี้ก็เป็นปกติดีนะครับการเงินตลอดสัปดาห์นี้ถือว่าการเงินดีนะครับ แล้วก็ดาวพระเกตครับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยดาวบุญนะครับ14 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับมีผลอีกประมาณ 2 เดือนนะครับสถิตอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนจะดีเป็นอย่างที่สุดนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับโดยเฉพาะกลุ่มของการทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งการนำเข้าส่งออกการค้าขายออนไลน์นะครับจากนี้ไปอีก 2 เดือนจะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับสร้างเม็ดเงินให้เต็มที่นะครับคุณก็มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับในการลุยธุรกิจลุยงานได้เต็มที่ครับ รายจ่ายโดยรวมถือว่า ปกติดีนะครับอยู่ที่เรือนศาสตร์ชะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการสังคม ภาษีสังคมอยู่บ้างแต่คุณบริหารจัดการได้แน่นอนครับเพราะว่าการเงินดีอยู่แล้วนะครับ ต่อที่ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับของราชาโชคเนี่ยคือความรักดีแน่นอนครับท่านไหนที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเป็นความรักที่สนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วย อีกทั้งสถิตที่เรือนลาภะยังมาถึงเสริมดวงด้านโชคลาภให้กับคุณนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดครับดูดาวพระศุกร์แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะนะครับโดยรวมก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับเรียกว่าปฐมเกณฑ์เกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์มีผู้นิยมชมชอบนะครับคุณจะมีเสน่ห์นะมีคนมา อยากทำความรู้จักหรือมีคนแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับ ก็พูดคุยกันได้นะพอดาวแห่งความรักใหม่ก็ดีแล้วก็ดาวแห่งความเป็นคู่ครองก็ยังดีนะเป็นราชาโชคนะเปิดใจคุยกันได้นะครับ ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระศุกร์เช่นกันครับ ดาวจุลปุตตะเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ สัปดาห์นี้มาสถิตอยู่ที่เรือนศาสตร์ชะ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับพี่น้องของคุณครับ เลขเกี่ยวกับการประสานติดต่อของคุณ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณ หรือเลข1ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ การงานดีนะครับ มีโอกาสรายได้พิเศษลาภผลด้วยนะครับ ส่วนการเงินก็ดีครับ มีเกณฑ์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ ความรักโดยรวมถือว่าดีครับ ส่งเสริมดวงด้านโชคลาภให้กันและกันครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็เชิญชวน ชาวลัคนาราศีเมถุน พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าเมถุน การเงินดีมีโชคลาภ และขอให้คุณมีการเงินที่ดีมีโชคลาภเป็นของคุณ ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ